แอบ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  บึกโอ้ช่อนครับช่อนโอ้ โอ้
เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย
สวัสดีครับ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว ลุงเนตรพามาปักเบ็ดช่วงนี้พามาปักเบ็ดบ่อยหน่อยก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับลุงเนตรก็ไม่รู้จะไปไหนฝนมาตกทุกวันวันนี้พามาหมายเดิมครับหมายนี้ลุงเนตรเคยมาปักบ่อยเป็นหมายที่ได้ปลาดุกเยอะๆนะครับแต่วันนี้จะได้ตัวหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ลุงเนตรใช้เหยื่อไส้เดือนเหมือนเดิม เบ็ดใหม่เบ็ดตะเสิร์ตเนี่ยเหลือ26หลังครับมันขาดลุงเนตรไม่ได้ซ่อมไปครับปักเบ็ดกับลุงเนตรได้ไม่ได้เขาว่ากันอีกที เอาลองดูครับลองดู น้ำก็ไหลแรงหน่อย ปักมาข้างตะลิ่งแบบนี้ครับ ตะวันเปียกปากกอกอีกแล้วครับ ส้มปากจะเลาะอีกแล้ว <laughs> แรงมาก็เจ็บหลังเจ็บเอวครับยังไม่ทันได้ปักเบ็ดเลยเจ็บหลังเจ็บเอวอีกแล้ว ลองดูลองดู มาบ่อยจะได้ตัวหรือเปล่า ไปไหนก็ไม่ได้ฝนมาตกทุกวันครับก็เลยออกปักเบ็ด ก่อนออกบ้านมาเนี่ยฝนก็ตกนะครับ กำลังหยุดไปเนี่ย น้ำก็นอง ทุ่งนาเนี่ยน้ำท่วมหมดเลยครับ ไม่เห็นต้นข้าวเลย เอาดีดน้ำเรียกปลาหน่อย เอาหน่อยเอาหน่อย เล่นมาช่องน้ำไหลนี่คันหนึ่ง ได้ตัวร่วงไม่ได้ตัวก็ยังไม่รู้ครับ หากินได้ลุงเนตรบางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ น้ำกำลังขึ้นสวยเลย น้ำสวยแต่จะมีปลาหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ปักในน้ำเหมืองบ้างทุ่งนาบ้าง โน่นครับดอนนอน มองไม่เห็นเลย หมอกมันบังครับ หมอกร่วมเหมย ลองดูลองดู ไม้สวยจริงๆวันนี้ โอ้ถนนน้ำลึก ขึ้นไปทางบนนะครับ ทางนี้น้ำลึก FC บอกปลาอยู่น้ำตื้น เหลือสองหลังครับ
ใส่เบ็ดอะ
ใส่เบ็ดแปงยาง ใส่ยาง
ไอ้ปู
ใส่ปู <laughs> มีคนมาใส่ปูครับ <laughs> ลุงเนตรปักเบ็ด
นี่คนปักเบ็ดอะ
ปักเบ็ดปักเบ็ด <laughs> ป๋าบ่เอากะเอากับปูกะ ไปครับปักเบ็ดเสร็จละเอาผู้แงนให้เจ้าที่ลุงเนตรก็จะแก้เจ็บหลังเจ็บเอวสักหน่อยครับ บึก <laughs> แรงละ ลุงเนตรเดินกลับมาครับใส่เหยื่อเบ็ดไปด้วยเลย ขณะไหนเหยื่อหมดลุงเนตรก็ใส่ไว้ครับ เดี๋ยวเอาพวกแหงเจ้าที่ก่อนครับ ค่อยออกไปดูเบ็ด วันนี้มีอะไรมาล้างคอให้เจ้าที่ อ๋อ แคบมันครับแคบมัน เจ้าที่ อยากพุงแหงแล้วไม่รู้ เย็นละ แอบแอบนะครับแอบแอบรู้กันนะครับรู้กันกับเจ้าที่ เอา เจ้าที่เจ้าทางกินพุงแหงเด้อ วันนี้มาปักเบ็ดขอให้ได้ปลานักๆหมายสวยขนาด เอ้า บึก ล้างคอด้วยแคบมันครับโอ้อันใหญ่เลยให้เจ้าที่เอา นี่ล้างคอเลย วันนี้เหมาะ ของล้างคอเหมาะ <laughs> ทุกครั้งกินมะขามเปียกเข็ดฟัน <laughs> เจ้าที่เสร็จลุงเนตรครับ แก้เจ็บหลังเจ็บแอวหน่อย เดี๋ยวมืดสักนิด ไปดูเบ็ดครับ ลุงเนตรจะเตือนทุกคลิปนะครับเรื่องผู้แงนใครชอบก็กินใครไม่ชอบก็ไม่ต้องกินลุงเนตรไม่สนับสนุนนะครับเบาได้เบา ยอก บึก วันนี้มีของล้างคอ อร่อยหน่อย ครับมัน สามโบกครับสามโบกวันนี้ บรรยากาศดีหน่อยขอสามโบกอีกแล้ว แต่ลุงเนตรก็เบาแล้วนะครับเบาๆ บรรยากาศยามเย็นบรรลุงเนตรก็จะประมาณนี้ครับ ดอนนอนมองไม่เห็นเลย เมฆมันบังหมด ตอนนี้ก็เย็นแล้วครับพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วเดี๋ยวมืดอีกนิดนะครับออกไปดูเบ็ดด้วยกัน จะได้ตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่หมายสวยมากครับหมายนี้ลุงเนตรก็มาบ่อยนะแต่มาเมื่อไหร่ไม่พลาดสักที วันนี้พลาดไม่พลาดเดี๋ยวรู้กัน <laughs> เหยื่อไส้เดือนครับเหยื่อไส้เดือน <laughs> แอบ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  มันเป็นวิถีชีวิตคนบ้านนอกเราครับบางคนก็กินบางคนก็ไม่กินพุงแหงนเนี่ย แต่ลุงเน่เนี่ยกินแค่เป็นยาพอครับไม่เอาเยอะ3โบก2โบก ยอก บึก แค่มันครับแค่มัน อย่างนี้เลย ฝนตกดีจริงๆบ้านลุงเนตรตกทุกวัน วันนี้ก็ตกก่อนที่ลุงเนตรจะออกมาปักเบ็ดเนี่ยฝนตก น้ำนองหมดเลย น้ำท่วมข้าวหมดครับเนี่ย มันทำไมไม่ไปตกทางที่แรงๆไม่รู้เห็น FC บอกว่าหลายจังหวัดเลยฝนไม่ตก ลุงเนตรก็อยากบอกฝนให้ไปตกทางโน้นบ้าง <laughs> แต่บอกแล้วมันไม่ไป วันนี้โชคดีมีตูบอยู่ใกล้ๆที่ปักเบ็ดเลยครับ ฝนตกลุงเนตรก็ไม่กลัวละ มีศาลพระภูมิด้วย แต่ลุงเนตรเอาผู้แงนให้ละ ให้เจ้าที่ละ ไม่เป็นไรแล้วครับ ขอละ พูดไปพูดมา ยอก <laughs> บวก 3ครับ เดี๋ยวไปดูเบ็ด บึก เบาได้เบานะครับ ไปดูเบ็ดข้างนอกก่อนจะมืดแล้วครับ หลังแรกครับ หลังแรก โอ้ ไม่เป็นแบบนี้ ดึงเข้ามานี่เหยื่อหมด <laughs> หลังแรกแห้วครับ <laughs> หลังนี้ก็หนีมซิ่ง โอ้ จะแห้วซะละมั้ง หนีมซิ่ง โอ้ เหยื่อไส้เดือน ไม่กินครับ จะได้เหลืองซึ่งปึ้งหรือเปล่าวะเนี่ย หนีมซิ่ง หลังไหนก็ได้แฮะ โอ้ยหลังนี้เอาหลังนี้เอา เหลืองซึ่งปึ้งหรือเปล่า โอ้ยหลังนี้เอาครับ หลังทุ่งนา โอ้ยเหลืองซึ่งปึ้งเหลืองซึ่งปึ้ง โอ้โหโอ้โห ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เหลืองซึ่งปึ้ง แต้มแรกหมานแล้วครับหมานมันหมาน พอได้ตำน้ำพริก <laughs> นึกว่าจะไม่ได้ตัว <laughs> หมานแล้วครับแต้มแรกล้างน้ำก่อนโอ้ลืมไปล้างน้ำอีกแล้ว เหลืองซึ่งปึ้ง <laughs> หมายนี้มาไม่ค่อยพลาดนะครับเหลืองซึ่งปึ้ง โอ้ ไอเหลืองไอเหลือง อยู่เฉยๆอยู่นิ่มๆเดี๋ยวจะโดนบังหู หมานมันหมานครับ นึกว่าจะไม่มีคลิปลงซะแล้ว <laughs> เมื่อวานปักเบ็ดเขียด ได้ปลา3ตัว ช่อนตัวดุกตัวหมอตัว วันนี้ลองเหยื่อไส้เดือนดูครับ ว่าจะหมานหรือเปล่า <laughs> น้ำนองครับ เอาอีกเอาอีก เหลืองซึ่งปึ้ง หลังนี้กินปลาอะไร นั่น นั่น <laughs> ปลาอะไร โอ้ ปลาขาวครับปลาขาว ปลาแบบนี้ก็กินเบ็ดด้วยกินไส้เดือน เอาเก็บ หลังทุ่งนา เอาหลังนี้ก็กินนะครับ แต่ไม่รู้เป็นปลาอะไร <laughs> ดึงเบ็ดไม่ลงเลย โอ้ ปลาขาวอีกแล้วครับ ปลาขาวปลาขาวแต้มที่สอง เดี๋ยวลุงเนี่ยจะเอาจีครับแบบนี้ โอ้หลังนี้กินครับ อู้อู้ หลังในน้ำเหมืองไม่กินสักตัว ในนาข้าวครับในนาข้าวโอ้นี่ปลาไหลครับ โอ้ปลาไหลใหญ่ อู้ เสร็จเป็นพิเศษ พอได้ตำน้ำพริก โอ้ยกลืนหรือเปล่า กลืนอีกแล้วมั้งโอ้โห ทีนี้ต้องตัดอีกแล้วครับ กลืน ตัวสวยนะครับ ตัด อีกแล้ว ในน้ำเหมืองไม่ได้เลยครับสักตัว ไม่หมานเลยครับวันนี้เหยื่อไส้เดือนก็ ท่านี้ก็นิ่มสิ่งใส่ในทุ่งนา โอ้ยเหยื่อหมดหรือเปล่าอู้ ติด ปลาไหลแล้วครับโอ้ปลาไหลทั้งนั้นเลยกิน ปลาไหลหรืองูโอ้ย ปลาไหลครับปลาไหลทางงูไม่กินไส้เดือนหรอก ตัดสายเบ็ดอีกแล้วมั้งแบบนี้ โอ้ กลืนอีกแล้ว ตัดสายเบ็ดหมดแล้วครับแบบเนี้ย ก็ยังดีครับพอได้ตำน้ำพริก เดี๋ยวก็ไม่ได้ตัว สองคันละ <laughs> ปักในทุ่งนาแบบนี้เองปลาไหลกินหมดครับ ในน้ำเหมืองก็ไม่ได้ตัวเลย โอ้ฝนก็จะตกอีกแล้วครับ ลมแรงเลย มาอีกแล้วฝน อันนี้ติดหรือเปล่า โอ้คันนี้เอาครับคันนี้เอาโอ้ โอ้ช่อนครับช่อนโอ้ โอ้ ช่อนตัวสวยครับตัวสวย ฝนก็จะตก โอ้ได้แต่ในคะนาหมดเลยครับ ได้แต่ในทุ่งนาหมดเลย ตัวสวยเหมือนกันครับ มัน พอได้ตำน้ำพริกแล้วนึกว่าจะแห้ว ปลาไหลครับเยอะ ฝนจะตกเดี๋ยวเนี่ยปลดก่อน ลุงเน่ก็ถ่ายที่หลังมันติดนะครับให้ดูหลังไม่ติดไม่ถ่ายเลยฝนไม่แล้วครับตัวนี้ก็สวยครับ โอ้ได้ตำน้ำพริกละ เดี๋ยวต้องเข้าตูบก่อนแล้วครับ ยังดีที่ได้ตัวเหยื่อไส้เดือนครับ เดี๋ยวปักไว้อีก โอ้เหยื่อหมดครับเดี๋ยวใส่เหยื่อไว้ก่อน หลังสุดท้ายครับ ฝนตกละฝนตกละ โอ้กินครับแต่ไม่ติด ไปฝนตกเข้าตูก่อนเดี๋ยวเรียกใส่เหยื่อครับ โอ้ฝนครับฝน ลมแรงเลย โอ้ย อยู่ไม่ได้แล้วเนี่ยเปียกหมดละ ฝนมาสาดเปียกหมดครับไม่มีที่อยู่ ตกแรงมากครับทั้งลมทั้งฝนเลย แบบนี้ต้องย่อผู้แงนอีกสักโบกครับแก้หนาว อีกสักโบกสักโบก จะดูเบ็ดได้หรือเปล่าไม่รู้แบบนี้ครับฝนตกแรงเกิน บึกแก้หนาวครับ หนาวหนาวหนาว ช่างมันช่างมัน เนี่ยบ้านลุงเนตรก็แบบนี้ครับ ฝนตกตลอดเลย ตอนนี้ก็4 ทุ่มกว่าแล้วครับเกือบ5 ทุ่มแล้วจะเก็บเบ็ดได้หรือเปล่ายังไม่รู้ กำลังได้ปลาไม่กี่ตัวเอง ฝนเล่นแล้ว หนาว สงสัยน้ำท่วมเบ็ดหรือเปล่าก็ไม่รู้ ตกแรงมากครับ เมื่อกี้ลุงเนตรปิดโทรศัพท์เพราะว่าฟ้ามันแรงตอนนี้ก็ยังตกหนักอยู่ครับ หาอยู่หากินแบบลุงเนตรก็แบบเนี้ย เจอทั้งฟ้าทั้งฝนทั้งลม มันเป็นวิถีคนบ้านนอกเราครับแบบเนี้ย <laughs> สนุกดีแต่มันหนาวหน่อยพอดีมีผู้แหงนแก้หนาวหน่อยครับแก้เจ็บหลังเจ็บเอวด้วย เดี๋ยวรอฝนหายหรือว่ายังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีครับ ฝนเบาเม็ดลงแล้วครับเดี๋ยวลุงเนตรจะไปเก็บเบ็ดละ ไม่ดูแล้วครับ ฟ้าแรง ฟ้าแรงตลอดเลย จะถ่ายได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ตูบนี่ก็อยู่ไม่ได้แล้วครับเปียกหมดเลยดูที่ครับ ลุงเนตรยืนหนาวเลย นะครับเก็บเบ็ดดีกว่า ลุงเนตรก็จะถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างนะครับ เปียกหมดเลย โอ้หลังนี้กินครับติดหรือเปล่า ลุงเนตรก็จะถ่ายเฉพาะหลังที่มันกินนะครับ โอ้ หลุดครับหลุด ฝนมาตกนานครับ หลายชั่วโมงแล้วนะเนี่ยกว่ามันจะเบานะครับ หลังนี้เบ็ดหายครับ น้ำท่วมแล้วมั้งแบบเนี้ย โอ้นี่ โอ้เหยื่อหมด นึกว่าเบ็ดหายอีกแล้วน้ำท่วมครับ ลุงเนตรก็จะถ่ายเฉพาะ ที่มันได้ลุ้นนะครับ ลุงเนตรเก็บมาหลายหลังเลย ไป ฝนตกฝนตก หลังเนี้ย นิ่มซิ่ง โอ้ติดครับติดติดติด โอ้ยติดนานติดนานช่อน นึกว่าไม่กิน โอ้ ยังดีครับได้ตัว นะครับช่อนยังดี รอบสุดท้าย ในน้ำเหมืองไม่ได้สักตัว หลังนี้ก็ติดครับ ติดติดโอ้ติดนานลุงเน่ไม่ได้ออกมาดู นานเลยครับ โอ้กดใหญ่ครับกดใหญ่ กดใหญ่ โอ้โห ดูมันพันเบ็ดครับ ติดนานแบบนี้ติดนาน โอ้โห เบ็ดเสียหมดบ้างแบบเนี้ย ริ้ว ฝนไอ้ฝน ถ้ามันไม่มีฟ้าก็ยังชั่วครับลุงเนตรกลัวฟ้า ตอนนี้ก็ยังไม่หยุดเลยครับ ลงเม็ดตลอดเลย ฟ้าก็แลบ แต่โชคดีมันแลบไกล หากินแบบลุงเนตรก็แบบเนี้ยครับ บางทีก็ไม่ได้บางทีก็ได้ ก็อย่าเพิ่งเบื่อลุงเนตรนะครับ คลิปลุงเนตรคลิปสด ทำวันนี้ลงพรุ่งนี้เลย กดครับพอได้ตำน้ำพริก อ้าวรอบสุดท้ายได้2ตัวละ โอ้เบ็ดเสียหมดเลยดูครับดูมันพัน มันติดนานนะครับ ฝนก็ไม่หยุดตกตกแรงจริงๆทั้งลมทั้งฝนทั้งฟ้าลุงเนตรก็ไม่กล้าออกมาดูครับ โอ้โหเสียเลยมากเบ็ดแบบเนี้ย ช่างมันเสียเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ เอาครับถือว่าไม่เหี่ยวละวันนี้ เหลือกี่หลังไม่รู้ หลังสุดท้ายครับ ลุงเนตรก็ไม่ได้ถ่ายเลยอะที่มันไม่กิน โอ้เหยื่อหมดครับ ตรงนี้ดีน้ำไม่ท่วม ไปสรุปผลงานกลับบ้านเลยครับฝนตก กว่าจะถึงบ้านก็เปียกหมดแน่ๆตอนนี้ก็เปียกอยู่แล้ว กลับบ้านกลับบ้าน โอ้ยเปียกหมดเลย เดี๋ยวมาสรุปผลงานกันครับ ดูกันใกล้ๆเลย เดี๋ยวลุงเนตรจะกลับบ้านละ ดึกแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวต้องดูนาฬิกาจากโทรศัพท์ครับว่ากี่โมงละ ผลงานคืนนี้ครับ ดุก1กด1ช่อน2ปลาขาว2ปลาไหล2เนี่ยครับผลงานคืนนี้ก็ถือว่าไม่แห้วพอได้ตำน้ำพริกครับตอนนี้ตี 1กว่าแล้วนะครับตี 1:15 นาทีแล้ว ครับ วันนี้ก็พามาปักเบ็ด หมายนี้ลุงเนตรก็มาบ่อยครับได้ปลาดุกไปเยอะเลยวันนี้ดูเบ็ดไม่สนุกเลยครับฝนตกตกแรงด้วยทั้งฟ้าทั้งฝนทั้งลมตูบเนี่ยอยู่ไม่ได้เลยครับเปียกหมดเลยฝนมันสาดแต่ก็ยังถือว่าไม่แห้วครับพอได้ตำน้ำพริก ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปลุงเนตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนตรลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ วันนี้ก็พอได้ตำน้ำพริกครกใหญ่แล้วครับลาบปากครับลาบปากกลับบ้านครับหนาวฝนตก